สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Excello เป็นเกมของคุณมินโกลซึ่งเราเคยเล่นเกมของเขาเอาไว้ก็คือ Cake Mix ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถไปดูได้นะคะ เกมเขาก็ค่อนข้าง มีเอกลักษณ์และ มันไม่สยองหรอกแต่ว่า มันก็พลิกล็อกดี วันนี้เราก็จะมาเล่นอีกหนึ่งเกมของเขา ช่างเป็นวันที่สดใส นกน้อยร้องเพลง ดอกไม้เบ่งบาน ในวันเช่นนี้ เด็กอย่างเธอ ควรจะนั่งลงและทำข้อสอบได้แล้ว เอ้า ไม่ใช่ว่าควรเป็นลงนรกเหรอ <laughs> โอ้หน้าจอด้านหลังมัน เลื่อนไปเรื่อยๆตาม cursor เมาส์เลยแฮะ โรงเรียนน่ะ เป็นสถานที่ให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการเวลา ฝึกทักษะการเข้าสังคม ฝึกระเบียบวินัย ความรู้สึก และวิชาต่างๆมากมายบนโลกใบนี้ที่จะมีได้ แต่บางครั้ง เกรดณปัจจุบัน 3.5 87.5% เกรด B ก็ไม่ถึงกับแย่นี่ ถือว่าดีใช้ได้นะ อาจารย์เดินไปรอบๆ และส่งกระดาษข้อสอบให้กับนักเรียน ข้อสอบในคลาสนี้น่ะ จะเป็นตัวชี้เกรดของเธอมากที่สุดเลยนะ และถ้าครูจับได้ว่าใครโกงแล้วก็ ไม่มีทางได้เรียนจบแน่ ขอให้โชคดีนะ ถ้าไม่โดนจับได้ก็พอใช่ไหมครับ ฟริสเหรอ ใช่ไหม มันอ่านว่าฟริสใช่ไหม ตัวเขียนน่ะมันอ่านยากจังเลย เขาคงตั้งใจทำให้มันอ่านคล้ายกับฟริกส์ใน Undertale แล้วนะ เดี๋ยวตั้งแต่เปิดเกมแล้วนะ เพราะป่วยไปอาทิตย์หนึ่งฟริสเลยไม่ค่อยมีเวลาได้อ่านหนังสือสำหรับทำข้อสอบ ยังไงก็ไม่มีทางที่ฉันจะทำอะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วอะ นี่มันไม่แฟร์เลยนะ ที่ฉันต้องมาเป็นไข้หวัดนกฮะเดี๋ยวนะ แต่ว่า ด้านหลังนายมันเป็นปีกและนายน่าจะเป็นคนครึ่งนก ถ้าตาม story ของ Cake Mix ก็คือนกเนี่ยกลายมาเป็นคน แล้ว เอาเถอะนะ เป็นนกและป่วยก็เลยเป็นไข้หวัดนก อย่างนั้นได้หรือเปล่า ได้มั้ง เรื่องนั้นครูทำอะไรให้ไม่ได้หรอกนะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าฉันได้เกรดเฉลี่ยน้อยกว่า 3.6 แล้วก็ ฉันคงไม่มีวันเรียนจบโรงเรียนเอกชนนี้ได้แน่ แล้ว ทำข้อสอบอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ก็มันมีทางเลือกอื่นไหมล่ะ ฉันควรที่จะเล่นอย่างตรงไปตรงมานะ เอาเท่าที่ฉันรู้น่ะ หลังจากนั้นฟริสก็ไปดูคะแนนของตัวเอง เกรดใหม่ 3.1 ว้าว ตกลงมาเยอะเลยนะ ไอ้ปี๊บ มองในแง่ดีก็คือ อย่างน้อยๆ ฉันก็ได้เรียนรู้แล้วว่าข้อสอบมันหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ฉันก็แค่ต้องทำให้ดีขึ้นในการสอบคราวหน้า ฉันก็เรียนมาตั้งเยอะแล้วนะ แต่ว่าก็หวังให้มันมีประโยชน์แหละ เหมือนกับการยื่นภาษี ก่อนนะ ฉันมันรวยอะช่วยไม่ได้ อย่างที่รู้กัน ฉันก็ได้เรียนรู้อะไรง่ายๆ อย่างเช่น คณิตศาสตร์พื้นฐาน หรือไม่ก็เรื่องที่ว่าโลกนี้น่ะไม่ได้แบน แต่ว่านี่น่ะ และในเดือนต่อมาก็มีเทสที่หน้าตาคล้ายกัน ขอให้โชคดี แบบเดิมเลย ถึงแม้ว่าฉันจะเรียนพิเศษที่บ้านแล้ว ฉันก็ยังสามารถเรียนอันนี้ได้อยู่ เขาอ่านหัวข้อของข้อสอบโดยที่ไม่ได้สนใจเท่าไหร่เลย อ๋อ จริงด้วย ตารางธาตุ ออกซิเจน ก็ต้องใช้ตัว O คิดว่านะ แล้วในธาตุนี้เนี่ยมันมีอะตอมอยู่เท่าไหร่นะ คริสยิ้มออกมา แน่นอนว่าคงจะมีพอๆกันกับเซลล์สมองของคนที่ออกข้อสอบเฮงซวยนี่ เอ๊ะมันจะมีได้เท่าไหร่กันนะ 2เหรอ แต่ไม่ใช่ว่านักวิทยาศาสตร์ควรจะมาศึกษาตารางธาตุไม่ใช่เหรอ ให้ตายสิ ฉันไม่ได้จะไปเป็นนักวิทยาศาสตร์สักหน่อยนะ แล้วเขาก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เด็กนกที่อยู่ข้างๆเขากำลังยุ่งอยู่กับการตอบคำถามในข้อสอบ ไหนขอเหล่แป๊บ ขณะที่เขาถอนหายใจ ฟริสก็เยาะเย้ยเธอ ฉลาดดีนี่ยายคนไร้มือ ฮะ เธอก็คงจะได้ A อีกแล้วล่ะ ดีจังเลยนะ ฉันเองก็อยากจะได้คะแนนดีๆมากกว่าคะแนนของฉันในตอนนี้อะนะ ทำข้อสอบด้วยความตั้งใจ โกงหรือว่าใช้รหัสมอส ปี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 ของความช่วยเหลือ ทำด้วยความตั้งใจก่อน และในตัวฟริสก็เต็มไปด้วย determination และเขาก็กลับไปมองที่กระดาษข้อสอบ ในเมื่อฉันไม่ได้ป่วย ฉันก็ยังเรียนได้ เกี่ยวกับเนื้อหาทั้งหมดที่เรียนมาในช่วงนี้จนถึงตอนนี้ หลังจากนั้น เกรดใหม่ 3.3 ได้ B ลบ ก็ยังดีนะ ประเทศไทยเราเนี่ย เราไม่แน่ใจนะว่ามีมหาลัยไหนที่เขามีให้ B ลบ A ลบ C ลบไหม แต่ว่าที่เราเคยเรียนเราไม่เจอแบบนั้น ก็จะมี A หรือไม่ก็ B แล้วก็ B บวก C C บวกเท่านั้น ฉันทำได้ดีขึ้นแฮะ แต่ว่าฉันจะตกเอานะถ้าเกิดว่าได้แค่นี้น่ะ โชคดีที่ฉันยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการทำคะแนนของตัวเองให้ดี และในปีสุดท้าย เพื่อนโต๊ะข้างๆของฟริสได้หายไป ยายคนฉลาดนั่นไม่มาโรงเรียนแล้วเหรอ ยังไงก็ตามนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของฉัน ในการจะกู้คะแนนของฉันในช่วงสอบ final ฉันก็แค่ต้องหาคำตอบที่ถูกต้องในข้อสอบนี่ มันมีคนให้เรามองแล้ว แต่ว่าถ้าจะโกงนี่เขาจะโกงยังไง เอาเป็นว่าตั้งใจทำก่อน ฟริสหมุนดินสอ ไม่เหมือนกับคราวก่อน ฉันน่ะศึกษามาเยอะนะ เพื่อทำข้อสอบนี่ เพราะงั้นนี่เป็นโอกาสดีที่ฉันจะทำให้ดีขึ้น ได้เกรด 3.7 ยินดีด้วย ได้ถึงจะเป็น A ลบแต่ก็เป็น A นะ ฉันทำได้ ฉันผ่านแล้ว ถึงมันจะเป็นชัยชนะเล็กๆสำหรับฟริสก็ตาม แล้วก็สำหรับคลาสต่อไป บางครั้งมันก็ไม่สำคัญหรอกว่าจะเรียนอะไร แต่มันสำคัญที่คะแนนที่จะได้รับ อันนี้ต้องการจะแซะระบบการศึกษาหรือเปล่าคะ <laughs> จบ ending ที่1 ระบบการศึกษาขั้นมาตรฐาน ใช้รหัสมอสไหนดูสิ ฟริตใช้ก้นดินสอในการเคาะโต๊ะเป็นจังหวะ ตึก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 เงียบ น่าสมเพชเป็นบ้า แต่พวกบ้านี่ไม่รู้จักแม้แต่รหัสมอส ฉันต้องทำให้ดีในการสอบนี้ การจบการศึกษาของฉันขึ้นอยู่กับมันแล้ว ฟริสสังเกตเห็นยายคนฉลาดทำข้อสอบเสร็จแล้ว และยื่นกระดาษของเธอให้กับอาจารย์ เธอกลับมานั่งโต๊ะและเริ่มอ่านหนังสือ โอ้โห บางทีฉันน่าจะขอร้องความช่วยเหลือจากเธอได้นะ เฮ้ยเฮ้ยฟริสกระซิบกับเธอ เฮ้ย เฮ้ย เธอน่ะ ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมเรื่องนี้น่ะ ขอโทษที่ตั้งใจโยนหินใส่เธอเมื่อหลายวันก่อนนะ และวันอื่นๆ และวันอื่นๆ ของวันอื่นๆด้วย และเด็กคนนั้นแกล้งว่าไม่ได้สังเกตอะไร ยายนี่นี่ ไม่มีใครชอบเธออยู่แล้วเหรอนะ ถ้าอย่างนั้นคงต้องใช้วิธีอื่น
Later.
รู้สึกผิดเหมือนกัน รู้สึกผิดนิดหน่อยแฮะ ที่ไปโยนหินใส่เธอ จะมีอะไรเปลี่ยนไหม ในวิชาพละน่ะ เธอเกือบตกทุกครั้งเลยนี่นา แต่นั่นทำให้เธอฉลาดน้อยลงด้วยเหรอ ยังไงก็ตาม นี่เป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับฉันที่จะแก้คะแนนสอบ ได้ 3.4 อ่ะ ไม่ได้ตั้งใจตลอดรอดฝั่ง ให้ตายสิ ฉันต้องการ 3.6 นะเว้ย ที่จะเรียนจบน่ะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย บางครั้งมันก็รู้สึกว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณยังล้มเหลวอยู่ดี โอ้ย โหดร้ายรุนแรงทิ่มแทงเหลือเกิน จบ ending ที่2 ไม่ได้ทำการตัด ลองโกงดูสิ ฟริสได้ทำการจัดเสื้อผ้าของเขาเหมือนปกติที่เคยทำในทุกๆนาที ครั้งนี้เขาแอบซ่อนทริคบางอย่างเอาไว้ที่แขนเสื้อ ดีนะที่ฉันเขียนคำตอบเอาไว้ในแขนเสื้อเมื่อเช้านี้น่ะ อาจารย์เรียกหรือเปล่า เป็นไอ้งั่งและทำการโกงต่อไป หยุดและทำการโกง อ๋อ ก็คืออาจารย์กำลังเดินมาแล้วนะ แต่ยังไม่เห็นหรอก หยุดก่อน ฟริสแกล้งทำเป็นว่ากำลังทำข้อสอบอย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา และพอเขาแน่ใจแล้วว่าอาจารย์เดินจากไป หมดเวลา ไม่นะ หมดเวลาแล้ว ฟริสตาลีตาเหลือกที่จะตอบคำถามที่เหลือลงไป แต่สุดท้ายก็ต้องส่งข้อสอบของเขา ได้คะแนนเหมือนเดิมเท่าเดิม 3.3 ฉันไม่มีโอกาสอื่นอีกแล้ว ฉันล้มเหลว ฉันพลาด ฉันตก บางครั้งมันก็รู้สึกว่าเปล่าประโยชน์ จบ ending ที่2งั้นก็ทำโกงต่อไป ไกลแล้ว อีกนิดนึง ฟริตเตอร์ เอาข้อสอบของเธอมาสิ อุ๊ย อาจารย์ฉีกมันต่อหน้าเขาเลย เด็กนกคนอื่นๆต่างหัวเราะคิกคัก ในขณะที่เด็กที่นั่งข้างๆเขากำลังหมกมุ่นอยู่กับหนังสือของตัวเอง เกรดสุดท้าย 0 เอา F ไปกิน ถ้าโกงตั้งแต่วันแรก เหมือนกัน อาจารย์มาหยุดก่อน หมดเวลา ได้เท่าไหร่คะ เหมือนเดิม เกรดไม่ขยับเลย แต่ว่าฉันยังมีโอกาสอีกครั้ง และฉันคงกู้หน้าได้แหละ ถ้าเกิดว่าฉันได้ทำเต็ม100คะแนนน่ะ อ่ะ โกงต่อ ทำแบบทุกครั้ง หยุดก่อน เพื่อนเอ๋ย หมดเวลา นี่เป็นหนทางเดียวที่จะได้100เต็ม คราวนี้เราส่งรหัสมอส ทำการโกง แล้วก็มาโกงอีกรอบหนึ่ง ไม่มีทางหรอกที่ฉันจะมีคำตอบพวกนี้ทั้งหมดอยู่ในหัวน่ะ ได้ 3.6 ใช้วิธีไหนในการโกงคะเนี่ย <sighs> ก็ยังชั่วหน่อยที่ไม่ต้องซ้ำชั้น บางครั้งการท่องจำเนี่ยก็เป็นสิ่งเน้นย้ำมากที่สุดยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น และมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าเราได้เรียนรู้อะไร แต่เกี่ยวข้องกับเราได้คะแนนเท่าไหร่ จบ ending ที่3 เจ้าแห่งการไม่รับรู้อะไรเลย การโกงมันไม่ดีนะ เพราะงั้นทำไมนักเรียนยังทำอยู่ล่ะ ยินดีด้วยนะ และขอบคุณที่เล่น โปรดแสดงความเห็นเพื่อการพัฒนาในอนาคต ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเกม Excello มันก็ดูเรียบง่ายเรื่อยเปื่อยแต่ว่าก็เก่าๆดีสำหรับเราอะนะ ค่อนข้างจะแซะเรื่องระบบการศึกษาอย่างพอสมควรเลย และค่อนข้างจริงด้วยแหละ เพราะในการศึกษาเราแทนที่การศึกษาจะช่วยสอนให้เด็กได้เรียนรู้อะไร แต่กลับมุ่งเน้นที่ว่าคะแนนเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ในวิชานี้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  และถ้าเกิดว่าเธอได้คะแนนไม่ดี มันก็จะทำให้โรงเรียนดูแย่พลอยซวยไปด้วย แทนที่เราจะมาเน้นว่า เด็กคนนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ หรือยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่ม ไม่ แถมการศึกษามักจะเน้นย้ำถึงเรื่องการจดจำมากกว่าการเข้าใจ สมัยก่อนเราก็ไม่ใช่ว่าเรียนดีนะ เรียนได้ระดับกลางๆไปจนถึงกลางล่างนั่นแหละ วิชาที่เราทำได้ดีก็มีแต่พวกภาษา แล้วก็ประวัติศาสตร์ พวกวิชาคณิตวิทย์อะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่เข้าใจเลย แล้วพอเราไม่เข้าใจ เราก็ไม่กล้าที่จะไปถามครูเพราะว่าพอถามบ่อยๆครูก็จะแบบโอ้อะไรอย่างนี้ไง และพอสอบตกแทนที่จะสอนให้เข้าใจกลับกลายเป็นว่ามาคัดข้อสอบทำไมอีก ได้คะแนนไม่ถึงเท่าไหร่ก็โอ้ยเหมือนเอาประวัติอันน่าอายของตัวเองมาแฉเลยแฮะ แต่นั่นแหละการศึกษาเอาแต่เน้นเรื่องของการท่องจำมากกว่าไม่ได้ให้เข้าใจอะไรจริงๆเลย และพอเด็กทำคะแนนได้ไม่ดีก็ไม่ถามว่าทำไมถึงทำได้ไม่ดีล่ะ มีตรงไหนไม่เข้าใจ ก็ไม่ได้ถามแบบนั้น และชาตินี้ชาติไหนเมื่อไหร่นักเรียนจะเข้าใจ เหมือนได้ระบายความอัดอั้นสมัยวัยเรียนอยู่เลยนะเนี่ย <laughs> แต่ไม่ว่ายังไงก็ห้ามโกงเด็ดขาดเลยนะคะ ต่อให้ระบบการศึกษามันจะเฮงซวยสิ้นดีแค่ไหนแต่ว่าอย่าโกงกันเลยนะ ไม่งั้นเราก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรจริงๆสักที ที่จริงข้อสอบน่ะมันมีเอาไว้เพื่อให้ทบทวนว่าตัวเราน่ะเข้าใจในสิ่งที่เรียนรู้ไปมากแค่ไหน จริงๆข้อสอบเนี่ยมันไม่น่าจะมีเอาไว้เพื่อเก็บคะแนนเลยนะเนี่ย มันควรที่จะเอาไว้ใช้วัดถึงความเข้าใจมากกว่า ไม่งั้นเราก็คงไม่ต้องทุกข์กับการเรียนกันหรอก สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และสำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่นั้น ก็ขอให้พยายามเข้า ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจ คุณก็คงต้องหาเพื่อนที่เข้าใจมากกว่า หรือ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคุณครูที่ดี เขาก็คงจะสอนให้คุณเข้าใจได้อะค่ะ บ๊ายบายนะคะ